คุณแม่มาแต่ไสคะคุณแม่
มาแต่อุบลจ้ะ
มาแต่อุบลเนาะคุณแม่ชื่อหยังคะ
ชื่อว่าแอลจ้ะ
คุณแม่แอล
จ้ะ
คุณแม่แอลมาจากอุบลเนาะ
จ้ะแต่ว่ามาหาลูกลูกเพิ่นอยู่มุกดาหารนะมายามลูกเพิ่น
โอ้ มายามลูก
แม่นก็เลยวนแอลอยากให้ลูกพามานะ
อ๋อ แอลลูกอยากให้ลูกพามาเนาะ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์นะ
เบิ่งแต่ใน YouTube เนาะ
จริงๆของจริงนะ
ค่ะ เป็นจังไดคะมื้อนี้
โอ้
สมใจบ่คะแม่
สมใจสมใจ
จ้ะ
ลูกได้ไปนะโอ้ยสมใจเจ้าแล้วเนาะ
สมใจจ้ะแล้วเนาะแม่ ดีใจเนาะ
แม่น
ได้ถ่ายรูปกับไผหรือยังแม่
อันยังอยู่
นี่อย่าลืมมาถ่ายรูป
เนาะเนาะถ่ายถ่าย
ป้าถอน
ป้าถอนป้าจำลอง
แมนเพิ่นประกาศตำบักหุ่ง
ลุงกับป้าไม่อยู่เนาะ
ลุงกับป้าไม่อยู่ไปกรุงเทพเรายังอันนั้นเลย
หัวหน้าเอาอีกแล้วนะเปิดเสียงกับปิดเสียงเนี่ยเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อค่ะคุณแม่จ้าแป๊บนึงค่ะ
จ้า
คุณแม่อยู่อำเภอหยังคะอยู่อุบล
อำเภอเมืองจ้ะ
อยู่อำเภอเมือง
จ้ะ
อ๋อจากบ้านจากเนี่ยไปอุบลน่ะ250 โล
แม่
เนาะไกลคือกันในเนาะแม่แต่ว่าจากอุบลมาตัวเมืองมุกก็แค่100กว่าโลเนาะ
มานี่อีก
มานี่อีกแม่นค่ะ
เกือบร้อย
ที่มันย้อนแสง
มานี่ก็100กว่าโล
น่ะทาง
คุณแม่มาจากจังหวัด
โคตรเขียวนะคะ
จังหวัดอุบลจ้ามาแต่ลูกสวยนะคนสวย
ในกล้อง
ในประธาน
อ่ะ
อ๋อพอเขากล้องเรียบร้อยแล้ว
ป้ายเอิญมาค่ะโอ้โอ้
กินหอนอย่าลอง
ดราม่าครับเดี๋ยวผมจะบล็อก